เพราะฉะนั้นงานที่จะเดิน มันต้องเดินจากผู้นำ แล้วผู้นำ ก็ใส่พลังงานเพื่อให้ขับเคลื่อนหรือการเดินของระบบเนี่ยที่คุณวางไว้เนี่ย ลงไปในองค์กรที่คุณจะสร้างให้เขาเป็นผู้นำ ข้อที่หนึ่งมันถึงจะไปได้ มาดูข้อที่สอง คุณต้องมองหาโอกาสหรือมองให้เห็นโอกาสให้ได้ ในการที่จะพัฒนาตัวเอง ในฐานะที่คุณเป็นผู้นำอ่ะคุณจะบอกโอ้ผมเป็นผู้นำเพราะผมอยู่มานานไม่ใช่ครับ โอ้ผมเป็นผู้ใหญ่ครับเพราะผมอยู่มานานไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ คุณต้องพัฒนาตัวเอง ต้องแสดง นะและให้ทุกให้โลกเห็นให้ทุกคนเห็น ตลอดจนแนวทางในการสร้างแรงบันดาลใจทุกอย่างทุกรูปแบบให้ตัวคุณเองและทีมงานให้เกิดเป็นรูปธรรมให้ได้นี่แหละต่างหากครับนี่ต่างหากครับจิตวิทยาในการสร้างตัวตนของตัวเองให้เป็นผู้นำแล้วสร้างคนของคุณให้เป็นผู้นำ เพราะอะไร คุณต้องเห็นโอกาส ในการที่จะพัฒนาตัวเองให้ได้ก่อนเพราะตราบใดที่คุณเห็นโอกาสแต่คุณบอกว่าเอ้ย พี่รู้อยู่แล้ว โอ้ยพี่ผ่านมาก่อนแล้วพี่รู้ไม่ต้องพูดหรอกพี่รู้พี่รู้ จบครับ ถึงรู้คุณก็ต้องแสดงเหตุผลเพราะคนที่เขาตามคุณเขาจะเฮ้ย ดูสิลูกพี่ยังเล่นเองนำเองเต้นเอง แล้วการทำซ้ำๆเราคุณลองนึกดูที่ความชำนาญมันจะเกิดขึ้นไหม จริงไหม เพราะฉะนั้นแนวทางในการสร้างแรงบันดาลใจคุณต้องมีและต้องทุกรูปแบบด้วย ไม่ใช่จะมาสร้างแรงบันดาลใจตอนเข้าแคมป์ไอตอนนอกแคมป์ช่างแม่งเหอะตัวใครตัวมันไม่ได้ครับ องค์กรคุณหนึ่งองค์กรเนี่ย มันคือหนึ่งสาขาของบริษัทนะ ก็รู้ไหม หนึ่งสาขาของบริษัท บริษัท Fahluang solution สาขาที่หนึ่งอาจารย์ทองแดง สาขาที่สองอาจารย์สมเด็จ เนี่ยยกตัวอย่างสาขาที่สามคุณสนสาขาที่สี่คุณสวย ที่ห้าคุณลินหลินอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างไป เพราะฉะนั้นเขาเป็นผู้นำเขาก็จะมีกลุ่มองค์กรของเขาถ้ากลุ่มองค์กรเขาเป็นแบบข้อที่สองคุณลองคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น เพราะทีมงานมันรู้ไงรูปแบบ การสร้างแรงบันดาลใจจะทำยังไงแรงบันดาลใจเนี่ยต้องสร้างตั้งแต่ตอนที่ ปิดการขายแล้วขายไม่ได้ นะครับปิดการสปอนเซอร์แล้วสปอนเซอร์ไม่ได้คุณต้องสร้างจุดนี้ให้เป็นไม่ใช่กูต้องขายได้กูต้องปิดได้ ถูกครับคิดอย่างนั้นถูกแต่แนวคิดของผมไม่ใช่อย่างนั้นคุณรู้ไหม แนวคิดของผมให้มองมุมกลับ สปอนเซอร์วันนี้ กูคงไม่ได้ แต่กูจะทำให้มันเต็มที่ ให้มันรู้ไปเลยว่ากูทำไม่ได้แล้วกูจะสะใจแม่งชิบหายเลย แต่กูทำได้มันเสือกทำได้เฮ้ยมึงเชื่อกูด้วยเหรอ เฮ้ยกูบ้าไปแล้วเหรอกูทำได้ด้วยโว้ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม แต่ถ้าคุณไปคาดหวังว่าคุณทำได้พอไม่ได้ เดินคอตกถึงไข่เลย